มีแรงยกตัวเอง ยิ่งไม่อยากให้หุ่นกระบอกต้องหายหรือเสื่อมไปเลย อยากให้มีคนเชิด คนเล่น รับทอดกันต่อต่อไป ขอคุณครูหุ่นทุกท่าน ที่มีความเคารพบูชา ดลบันดาลให้เจตนารมณ์นี้สำเร็จผลด้วยเทอญ
และก็รักงานศิลปะด้านนี้ซึ่งนับวันจะสูญหายไปอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ท่านผ่านการอบรมมาด้วยดีนะคะ ได้ข่าวว่าผ่านมาเกือบหมดนะคะ 40 กว่าคนนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการจัดการอบรมครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายการเรียนรู้นะคะ งานทางด้านการสร้างสรรค์ศิลปะนะคะสู่เด็กและเยาวชนนะคะ แล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆท่านนะคะ
สลาใจดี เด็กหญิงวรีอักษรสุขสนอง นายธีรพัฒน์พึ่งเนตร นายนาที นี่คือรางวัลแห่งความมุ่งมั่นนะคะ รางวัลต่อไปมีมุ่งมั่นแล้วเราก็ต้องมีรางวัล ค่ะ อันนี้คือหน้าของหุ่นกระบอกที่สวยงามที่สุดในการอบรมครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ และรางวัลสุดท้ายค่ะ คือรางวัลต้นกล้าหุ่นกระบอกไทย รางวัลต้นกล้าหุ่นกระบอกไทยจะเป็นของใครนะคะ ได้แก่เด็กหญิงวริศลาใจดีค่ะ เป็นน้องตัวเล็กนะคะ ที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่จะสามารถสืบทอดศิลปะการแสดงหุ่นกระบอกไทยของเราต่อไปได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลแล้วก็ทุกผู้เข้าฝึกอบรม ขอเรียนเชิญคุณนิเวศอยู่บริเวณที่ใหญ่ที่พวกเราทุกคนก็ให้ความเคารพนับถือค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญค่ะ
ยิ้มภูมิใจค่ะภูมิใจ แล้ว
ยิ้ม
และต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งบุตรหลานเข้ามาร่วมอบรม เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน โดยเฉพาะผมเองแล้วเนี่ยผมคงขาดไม่ได้ที่จะไม่เอ่ยท่านเหล่านี้นะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดโครงการนี้นะครับ กระทรวงวัฒนธรรมครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม คณะกรรมการกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำหนังสือต่างๆ ข้อมูลต่างๆนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ผู้เป็นที่รักของผมมากนะครับ คืออาจารย์กิตติคุณ ดร.สุรพลวิรุณรักษ์ ราชบัณฑิตยสถานนะครับ ที่มอบโครงการงานหุ่นกระบอกสิ้นปีนี้เราคงจะได้เห็นกัน จะเป็นการแสดงหุ่นกระบอกไทย พันท้ายนรสิงห์ The Musical ซึ่งเป็นการแสดงหุ่นกระบอกไทยร่วมสมัยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ผสมกระบวนดนตรีไทยในการแสดงในรูปแบบของละครเพลงนะครับขอขอบคุณสถาบันสภาวิจัยแห่งชาตินะครับที่ให้งบในการสนับสนุนการทำหุ่นกระบอกในทุกครั้งที่ผ่านมา และยังขาดเสียไม่ได้ขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่สถานที่แห่งศูนย์วัฒนธรรมทุกๆท่านนะครับที่ร่วมตกระกำลำบากกันมาทุกๆปีนะครับฝ่ายแสงสีเสียงสถานที่แห่งศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณจากใจจริงนะครับถ้าไม่ได้ท่านเหล่านี้พี่ๆเหล่านี้คงไม่สามารถเกิดงานดีๆเหล่านี้ได้นะครับตั้งแต่ผู้อบรมรุ่นแรกๆนะครับที่ได้ร่วมหัวจมท้ายกับเราได้สร้างสรรค์งานดีๆกับผู้ชม ทางที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆเหล่านี้ตลอดทั้ง 16 ปีที่ผ่านมาน้องไม่ได้อยู่ดูด้วยนะครับ น้องแซคนะฮะผู้ที่ร่วมก่อตั้งบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกมาด้วยกัน เราเกิดอุบัติเหตุกันเมื่อ 2 ปีที่แล้วน้องได้จากเราไปครับ แล้วน้องก็ยังคงอยู่ดูเราอยู่นะครับเราขอส่งส่วนบุญส่วนกุศลต่างๆที่เราได้ทำกันนะครับไปหาน้องแซคซึ่งอยู่บนฟ้าของเราส่งไปหากับคุณยายชื่นสกุลแก้ว จากใจจริง ขอขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณก็ยาวเป็นหางว่าวนั่นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่มีผู้เห็น สิ่งดีๆที่พวกเรากำลังทำกันอยู่นะคะและพวกเราเองก็ต้องขอขอบคุณทางพี่หนึ่งนะคะ คุณนิเวศเองด้วยที่ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งตุ๊กตุ่นของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พอสมควรแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กรุณาให้เกียรติกล่าวขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานนะคะ พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรม แล้วก็ชมการแสดงหุ่นกระบอกไทยเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมีเรื่องใหญ่เลยล่ะ ก็มีผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งน่ะ มาท้าให้ท่านท้าวสามนน่ะไปแข่งตีคลีพนันเอาบ้านเอาเมืองกันเลยนะเว้ยเอง ดีอะ ไปไปไป
ไม่เอาแล้วครับหมอแม่คะ
ว่ายังไงล่ะ
หนูตะโกนแล้วล่ะ ก็ไม่เห็นตอบเลย
โอ้โห
สร้อยฟ้าตะโกนแล้วนะครับหมอแม่คุณคะ
ฮะ สร้อยฟ้า
ค่ะดิฉันชื่อหมอสร้อยฟ้าคุณคะ
นี่มึงเปลี่ยนชื่อเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวดิฉันเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
เวรแล้วไงสันดาน
คุณคะ
มึงชื่อสร้อยฟ้าถ้าอย่างมึงสร้อยฟ้า กูก็ยาย่าหญิงแล้วเว้ย
ตายยาย่าหญิงหรือคุณย่าหญิงล่ะคุณคะ
นี่วอนหัวขาดนะ
เอ๊ะเมื่อกี้คุยหรือยังวะกูสับสน กูตายแล้วสับสนถ้าทายจะแน่นอกนะคุณคะหมอแม่ขา
อุ้ยนั่นหนูก็ยกออกสิ
ทายยกไม่ไหวแล้วค่ะดูนมสิคะมันเด้งมันเด้งมันเด้งแล้วคุณคะ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวก็เป็นเรื่อง
นอนอยู่มันยืนแท้งลูกอยู่หรือเปล่าคุณคะเนี่ย ดิฉัน เนียนมาหาคุณคะ
เนียนเนียนไหนจ๊ะ
อ้าวเฮ้ย
ฉันไม่คุ้นเลย
สร้อยฟ้ามาหาลูกค้าหม่อมแม่รจนา
สร้อยฟ้าแล้วสร้อยฟ้าไหนล่ะจ๊ะ
แม่ไม่เคยดูช่องสามอีห่านี่
ฉันก็ไม่รู้จัก
ก็หม่อมแม่นะกินเงาะทุกวันวันก็ล้างเงาะกินเงาะคมหมื่นคมหมื่นคมหมื่นตึก
สารอาหารไม่ครบ สารอาหารไม่
กูอยากจะวิดพื้นโอ้ โอ้ เนี่ยเห็นไหมทุกทีเลยเรียกก็ไม่ตอบเอ๊ะข้าเรียกอีกทีนะหม่อมแม่มณฑานะคะ
เออ
ฟังนะคะ
กูฟังอยู่เนี่ยนานแล้วนะไม่ออก
โอ้ค่ะ
สักที
ค่ะค่ะค่ะหม่อมแม่รจนาเพคะ พระชนนีมาหาละเพคะ
แล้ว มีธุระอะไรกับฉันหรือจ๊ะ
กูก็บอกไปแล้วว่าแม่มาหาแม่มณฑา มันก็ตอบว่ามีธุระอะไร อีเนื้อทองมึงว่าไงวะ
อ๋อ
ตกลงกูชื่อเนื้อทองกันเหรอ
อ่ะ มึงชื่อเนื้อทองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ชื่อเรือชื่อว่าอะไรชื่อเรืออะไร
นิทานนานเอ่ยกราบกับบทธรรมานแล้วโซ เมื่อเอ่ยเมื่อเอ่ยเมื่อนั้นเจ้าก็ทำเหมือนถวายเอ่ยนะเอ่ยตัวไข่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เฝ้าแต่แลมา แลมาเฮ้ยแลไปไม่เข้าใจ น้องนอก เอ้ยนะ เอ้ยนอกรานเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่มณฑาจ๊ะ เจ้าเงาะดีไหมจ๊ะ
ราวกับจะร่ำสี จะร่ำสีสมภารพังภาพราบราน เอ้ยนะ เอ้ยบรรลัย จึงลอนเล่า
ร้องไห้เลยนะจ๊ะร้องไห้เลยนะจ๊ะ
เอาใจ
นิ่งเถอะ
ย งานที่ จะอาสา สร้อยเศร้า สลดสี ลูบหลัง ลูกน้อย ด้วยปราณี
ฉันก็ออกสอนลูกแม่ แม่จึงอยากสอนลูกให้เมตตา ความทุกข์ครั้งนี้
มันจะจบตรงไหนวะเนี่ย
แม่
จะบรรลัยบิมว่า
ลองฮะ
ชีวัน จะบรรลัย
ไม่รู้ว่า แล้วต้องปิด NVR ป่ะ อะไรนะครับ แล้วก็ต้องปิด NVR ป่ะครับ คงต้องปิดอ่ะเพราะมัน pause ถ้า pause เดี๋ยวมันดีดกลับ ก็เอาไอ้นั่นบังไว้เหมือนเดิม อะไรนะ เอาไอ้นี่บังไว้เหมือนเดิม โอเค
การ ธุระของข้านี่นะหาใส่ปาก แสนยากก็มีไทยให้สงสาร เพิ่งเห็นว่าพระชนนีนี่นะ โปรดปราน เป็นไงล่ะจะมาขอร้องลูกเขยสักทีเนี่ย สมเกียรติไหมล่ะเครื่องทรงสักนิดก็ไม่มีมาให้หม่อมฉัน มาแต่ตัวเปล่าๆนี่นะเครื่องทรงอันสมพระเกียรติเก่าคล่ำคล้าสมเกียรติหม่อมฉันแล้วเหรอหม่อมแม่มณฑาเอ้ย
ไง นี่หรือจอ โอ้ยตายแล้ว
หล่อนะเพคะ
หล่อเหลาจริงๆเลยอ่ะ ท่าทางจะอร่อยนะเนี่ย ทำไมเราไม่เกิดช้ากว่านี้นะ ยังไม่ถอดรูปอ่ะกดไลค์ให้นะ แต่มาถอดรูปแล้วนะกด love ให้เลยอ่ะ
นะคะ เดี๋ยวเชิญนักแสดงอยู่ก่อนนะคะ ค่ะ